และนี่คือบุฟเฟ่ต์ในราคา สองสี่เก้า ที่ไม่ได้มีให้กินแค่ซี่โครงย่างแล้วก็ซีฟู้ดถังแบบนี้เท่านั้นเพราะว่ายังมีพิซซ่าแบบนี้ต้มเล้งแบบนี้ไหนจะคอหมูย่างแล้วก็ส้มตำนี่ก็แมงกะพรุนน้ำมันงาแล้วก็ไก่ทอดเกาหลีจริงๆในราคา
เพราะว่า ไหน นี่ จริง
สองสี่เก้า นี่ยังไม่หมดเท่านี้นะ
แล้วคือทุกอย่างนี้สามารถกินได้ไม่อั้นเลยด้วย
แถมที่ร้านเขายังมีบุฟเฟ่ต์ราคาอื่นๆที่มีให้กินทั้งกุ้งเผาหมูกรอบแซลมอนซาซิมิไม่อั้นแบบนี้ทะเลดองก็มีนี่คือร้านเปิดเล่นๆร้านจะอยู่แถวมีนบุรีนะทุกคนใครจะมาก็ปักหมุดใน
หรือจะเป็น พวก และ ใคร
map ได้เลยค่ะบุฟเฟ่ที่ร้านเขาเริ่มต้นที่
และ
สองสี่เก้า รวมเครื่องดื่มแล้วก็ สองแปดแปดก็จะมีบุฟเฟ่สามแปดแปด
แล้ว
ที่มีกุ้งแม่น้ำย่างแบบนี้ก็กุ้งดองซีอิ๊วแบบนี้หมูกรอบแบบนี้ก็ยำสาหร่ายเพิ่มเข้ามาก็จะมีราคา
แล้ว แล้วก็ แล้ว
สี่แปดแปด ที่มีเพิ่มเข้ามาคือแซลมอนซาซิมินี่คือสั่งได้ไม่อั้นเลยนะก็แซลมอนดองซีอิ๊วจะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาปลากระพงนึ่งซีอิ๊วปลากระพงนี่คือมาแบบเนื้อล้วนๆเลยนะจ๊ะส่วนของบนบาร์บุฟเฟ่สองสี่เก้ากินได้เลยจ้ะกินได้หนำๆกันไปเลยที่ต้มแซ่บเล้งเขาใช้เป็นส่วนซี่โครงอ่ะทุกคนนี่ผัดกะหล่ำปีก็มีจ้ะตักไปจ้ะตักได้ไม่อั้นเวลาให้ชั่วโมงครึ่งหนำๆไปเลยนี่สลัดผลไม้ก็มีจ้ะพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลย
อัน แล้ว หรือจะ แล้ว ชอบ นี่ ไป มี ไป